สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ฉันก็เกือบเวลาสิ 6 โมงแล้วนะจ๊ะ ฉันก็ไปเบิ่งหนังมา แบบใด สวอยจ้า ฉันก็เลยต้องกลับมาจัด เห็นบ่จ้า ปุ๊บ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ขาดแต่ขา แต่ไม่เป็นไรค่ะ แซ่บคือเก่าพุ้น มีผักบุ้งพร้อมนะคะวันนี้ สดฮ้อนๆ พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ เพียมะระ ขมๆ แซ่บ อยู่เมืองนอกมีซุแนวค่ะ กะแทบที่เหมือนบ้านเฮาล่ะ คันเฮารู้จักปรับปรุงหาแนวเฮ็ดให้มันคือบ้านเฮานี่ค่ะ คิดฮอดบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้างทางเนาะ อยู่เมืองไทย ขี่ไปหม่องใดก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ หากินง่าย แซ่บ ปรุงพริกเผ็ดๆ ใส่น้ำส้มนะคะ ได้เวลาของปีกไก่ตุ๋นเราแล้วนะคะ ตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ แล้วก็แช่ตู้ไว้ ถึงเวลาก็มาจัดให้เป็นชุดเป็นชุด ตุ๋นใส่กระเทียม กระเทียม ฮากผักชี พริกไทย ตุ๋นไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ตุ๋นไว้นะ ใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้นะคะ เวลาเฮาอยากกิน เฮาฟ้าวเนี่ย บ่ต้องมีหยัง เฮาต้มมาม่า แล้วเฮาเอาปีกไก่เนี่ย ที่เฮาแช่แข็งไว้ เข้าไมโครเวฟ จบค่ะ เฮาก็ปรุงเผ็ดๆ นะคะ มันก็จะได้รสชาติก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านนอกเรา ถ้าผู้ใดตู้เย็นใหญ่ก็ใส่น้ำซุปไว้พร้อม แต่ของฉันตู้เย็นมีอันเดียว ฉันเอาแต่ปีกไว้ เอาละค่ะ ไปจัดกันเด้อ แซ่บๆ บ๊ายบาย